คอมเมนต์เวียดนามซูฮกไทยแกร่งมากหลังทะลุชิงวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ 2023 คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนแรกกล่าวว่าทีมไทยช่างมีคลาสจริงๆถ้วยแชมป์จะอยู่กับคนไทยอีกครั้ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเวียดนามยากที่จะเอาชนะทีมไทยได้ถ้าหากไม่มีอัชราพรพวกเราก็พอจะมีความหวังที่จะคว้าเหรียญทองคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพิมพิชยาคือกุญแจสำคัญของทีมไทยพรุ่งนี้เวียดนามต้องบอกเอาไว้ให้ได้ไม่ว่าจะรับบอลได้ดีหรือแย่สุดท้ายแล้วมือเซตก็จะส่งไปให้กับพิมพิชยาหมดเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามือเซตของไทยเล่นผิดพลาดอย่างมากมายเวียดนามจำเป็นต้องระวังพิมชยาเอาไว้ให้ดีและปิดกั้นชัชชุออนให้ได้ในนัดชิงชนะเลิศชาซางและ NNT ควรจะเป็นผู้เล่นตัวหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอลแรกต้องรับให้ดีมากดีมากเนื่องจากการเสิร์ฟของทัดดาวนั้นรับยากมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามือเซตทั้งสองคนมีความแตกต่างกันอย่างมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเวียดนามจะเอาชนะอินโดนีเซียเพื่อไปพบกับทีมไทยคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเซตแรกพวกเขาเครื่องยังไม่ร้อนหวังว่าเวียดนามจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้นะแล้วจะทำให้พวกเขารู้สึกมีพลังมากขึ้นเมื่อพวกเขาคิดว่ามีโอกาสชนะฝันถึงเหรียญทองของคุณต่อไป คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมไทยแข็งแกร่งจริงๆเอาชนะฟิลิปปินส์ได้อย่างง่ายดาย3-0 เซต คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าหวังว่าในนัดชิงชนะเลิศจะแพ้ไทย2-3 เซตจะได้น่าดูหน่อยอย่าแพ้3เซตรวดก็พอ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอยากให้เวียดนามพยายามอย่างเต็มที่อย่าไปฝันถึงเหรียญทองเลยถ้าหากแพ้มาเดี๋ยวก็โดนด่าอีก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าหากเล่นแบบนี้ในนัดชิงชนะเลิศเวียดนามคงจะไม่มีเซตไหนที่ถึง15คะแนน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดูเหมือนว่าฟิลิปปินส์จะเล่นได้โอเคแค่ในเซตแรกเท่านั้น คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมไทยโคตรแข็งแกร่งเลยเวียดนามป้องกันเหรียญเงินได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าในเซตที่2ทีมไทยทุบแหลกจนฟิลิปปินส์แทบจะงงหัวไม่ขึ้นเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอินโดนีเซียเมื่อไม่มีมังกานังและอามาเลียถือว่าอ่อนแอลงไปมากแต่ก็ถือว่าเป็นงานยากอยู่ดีเวียดนามต้องพยายามให้หนักขึ้นนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมไทยเล่นแบบนี้เป็นการย้ำว่าเวียดนามก็ยังพอมีโอกาสนะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าตอนนี้พวกเราแค่หวังว่าเวียดนามจะสามารถสร้างความยากลำบากให้กับทีมไทยได้พวกเขาเล่นได้อย่างเนียนตามาก